มีโอกาสได้มาเที่ยวท่าโขงนาสีดา ตำบลชานุมานครับ ไม่ได้มานาน ท่าข้ามประเพณีนะครับ ข้ามไปสองฝากฝั่งไทยลาว ตรงนี้ก็มีหน่วยนรขอยู่ดูแลความสงบเรียบร้อยให้ประชาชน เป็นท่าข้ามประเพณีจุดผ่อนปลน ข้ามไปมาสองฝากฝั่ง ไปมาหาสู่กันเป็นเวลายาวนานแล้ว พี่น้องไทยลาว ท่าข้ามประเพณีนาสีดา มีค่าข้ามแล้วก็ลงเวลาในการข้ามไปข้ามมา ลงเวลาแล้วก็เวลาไปจะไปตอนไหนจะกลับตอนไหนลงเวลาให้ชัดเจนแล้วก็จ่ายเงินค่าข้ามนะครับ น่าจะประมาณ 30 บาท นี่ก็เป็นพระธาตุบ้านท่านาสีดานะ พญานาคคู่